คดีนี้ไปดูภรยาเชื่อฟังกับสามีเกินไปยังไงไปดูสวที่ก็ผมดาบตำร,รวจปัุมรมอเลสพบวมวมงงานจราจรสนพระสวรค์ได้รับแจ้งเหตุผัวเมียทะเลาะกันไปกันนัวเลยครับนายคนนี้พากิ๊กมาบ้านครับบ้านที่อยู่กับเมียเนี่ยแหละครับโอ้โหใจเด็ด มันจะดีเหรอพี่นี่มันบ้านพี่นะน้องจา๋าบ้านพี่นี่แหละโซนปลอดภัยทำไมอะ่ะก็เมียพี่อ่ะเชื่อฟังพี่พี่พูดคำไหนคำนั้นเมียมาเมียมา,มยมาง,ง่วงฉันจะนอนอย่ารบกวนเงียบเลยวเฮ้ยเฮ้ยบ้าบอจริงดิพี่นี่สุดยอดจริงๆเลยอะ่ะก็พี่บอกแล้วไง คำไหนคำนั้นเออว่ะแล้วเหตุแบบเนี้ยก็เกิดขึ้นหลายครั้งครับจนครั้งนี้พี่จะเอาอยู่แล้วหรอนี่มันหลายครั้งแล้วนะหลายครั้งก็ไม่เป็นไรหรอกพี่บอกแล้วเมียพี่อย่าเชื่อฟังพี่พี่พูดคำไหนคำนั้นเฮ้ยเฮ้ยฉันง่วงฉันจะนอนอย่ารบกวนนานเงียบอีกว่าแหมเยียบโอ้พี่สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ พี่บอกแล้วคำไหนคำนั้นอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ยอดชายมันต้องอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยวาพี่อย่าแน่ใจเลยครับเฮ้ยผมผมว่าเออเขามาแล้วครับพี่พี่แน่ใจนะว่าเมียพี่อ่ะคำไหนคำนั้นอ่ะแน่ใจสิจ๊ะเฮ้ยพี่อย่าแน่ใจเลยเฮ้ยแน่ใจกว่าว่าเขามาแล้วสน ทำไมอ่ะพี่หันไปดูทางโน้นนี่าเจ๊เอ๋โอ้โหั่นไงไ่นไงเดี่ยโอ้โหทำไมทำไมวันนี้เธอไปเชี่ยฟังพี่แล้วจ๊ะ โคุณสามีจําไว้เลยเวลาทําไม่ดีเลยจ่าจ่าแบบนี้ยข้ามคิดเลยว่าภรรยาเขาจะทนได้ตลอดไปครั้งสองครั้งยังพอไหวถ้าหลายครั้งเนี่ยมันยังย่ามใจอยู่ก็โดนนี่แหละครับแต่ดูแล้วก็สรุปได้ว่าก็น่าโดนนะเราอ่ะ พูดคำไหนคำนั้นไม่ให้เข้าห้องก็ไม่เข้าล็อกประตูบ้านแล้วขเขาพากิ๊กมานอนเมียก็มาเคาะประตูยุ่งจะนอนทุกครั้งก็พูดแล้วเมียเขาจะไปวันนี้ไม่เชื่อฟังเมียก็เข้าไปในห้องนอนก็มาใส่ตีกันนัวเลยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าภรรยาที่เชื่อฟังสามีจริงๆไม่มีในโลก ขอขอบคุณดาบตำรวจบรรทูลอมรอเวทผู้บังคับหมู่งานจราจรสนพระราชวังเจ้าของเรื่องเมียไม่เชื่อฟังแล้ว